ของปัน กับแนวขาของสุ สุนี่ถือว่าเป็นมืออาชีพอะ เราสังเกตว่าแนวขาของเขาเวลาเขา cross ไม่ว่าเขาจะ weave หรือเขาจะโวท่า ลายของเขานี่มันออกมาเป็นแบบใกล้เคียงกันมากระหว่างมืออาชีพกับมือสมัครเล่น ซึ่งหลายคนตรงนี้ผมเห็นความชัดเจนอย่างเช่นเขาบอกว่า Cuban cross เนี่ยบางที อะไรก็ไม่รู้ว่าโวท่า บางคนก็เสือกวันอะขึ้นมาอะไรเนี่ยซึ่งมันควรจะเป็นเวลาเปิดเอาโบต้าอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นความละเอียดมันเห็นความชัดเจนซึ่งความสวยงามผมเรียกว่าเต้นแบบนี้นะคือการเต้นรำนี่ผมบอกไว้อย่างนึงนะฝรั่งมันชอบใช้คำว่า clean and clear ใช่ไหม ใช่ป่ะ clean and clear ซึ่งคู่นี้เมื่อกี้ที่เต้นเนี่ยผมว่าสะอาดอะไม่สกปรก แต่หลายคนบางทีเต้นแล้วผมว่ามันเลอะเทอะอะ คืออย่างเช่น บางที อย่างถ้าเธอเต้นกับสมบัติอะเลอะเทอะมาก เลอะเทอะยังไง เธอยังไม่ทันจะได้ยืนไม่ทันอะไรเธอก็จะล่อแต่ท่าของเธออย่างเดียวนะอันนั้นอะเลอะเทอะเลยแหละซึ่งมันจะต้องคล้องจองกันว่า ทั้งมือทั้งขาอะไรก็ไม่รู้อะซึ่งไม่ควรที่จะทำขาให้มันละเอียดทำขาให้มันเคลียร์เต้นแล้วมันแลดู อย่างน้อยๆอ่ะเธอก็สะกดฉันให้ฉันนั่งดูเธอได้กันแล้วกันนะ ฉันจะนั่งดูเธอเต้นได้ ดูเธอเต้นได้ว่าเป็นยังไงแต่ที่บางคนดูแล้วหลายคนผมดูแล้วอึดอัด อย่างเช่นอาจารย์วิโรจน์เต้นกับทองสุขผมอึดอัดจริงๆอึดอัดมันผมกลัวพลาดว่ะ กลัวมันโครมลงมา กลัวเนี่ยแต่นั่นคือ figure ที่ยากแต่บางคนอย่างเช่น อย่างสมบัติเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยทั้งที่มันควรจะเป็น ทั้งที่มันควรจะเป็นแค่นั้นแต่พยายามที่ จะไป อย่างเช่นโบต้าโกโก้ in shadow เนี่ย ที่อยู่ในหลังผู้หญิง ถามว่าผู้หญิงเต้นยังไงผู้หญิงเต้นอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ป่ะ in shadow ไอ้ผู้ชายเต้น อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมบางทีผมก็ขี้เกียจจะบอกอะคือมันกลายเป็นอะไรไปก็ไม่รู้อะคือเอ๊ะ ท่าเดียวกันแล้วทำไมมันออกมานอกลู่นอกทางอะไรแบบนั้นซึ่งมันเราก็สอนไปแล้วนะมันก็ออกมาใช่อ่ะ แล้วเมื่อกี้ หมึก กับนี อะไร จังหวะ
โทรศัพท์มาเขาตี
ซึ่งไม่น่าให้เกิดขึ้น